Triton นะคะ Double Cab Glx นะคะ
สี่ประตูเตี้ยหน้าหล่อของเรานี่เองนะครับ
ใช่แล้ว โมเดล สองพันยี่สิบสาม หกแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
แต่ถ้าสีอื่นจะเพิ่มพันบาทเท่านั้นเองนะครับ
ใช่แล้ว ก็ได้แต่งจัดเต็มนะคะที่สุดของเราเลยเช่นเดิมนะคะ สวัสดีค่ะ อยู่กับโจค่ะ มิสเตอร์ เอ็ม พี ค่ะ
ครับแล้วก็ไปสู่ซุปเปอร์โปรนะครับ
วันนี้เราก็จะพามาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ ดูรถซิ่งซิ่งกันบ้างนะคะ
วันนี้มากับสี่ประตูเตี้ยหน้าหล่อของเรานี่เองนะครับ
ใช่แล้วก็คือตัว Triton นะคะ Double Cab Glx นะคะตัวนี้โมเดล
อ๋อ
สองพันยี่สิบสาม สีขาวแบบนี้ราคารถก็จะอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
แต่ถ้าสีอื่นจะเพิ่มนิดนึงนะครับประมาณ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วนอนโปรของเราเป็นไงบ้างครับคันนี้
ก็ คันนี้ก็คือแต่งเต็มนะคะ จัดเต็มแน่นอนนะคะ กับโปรโมชั่นที่ลูกค้าใช้เงินรับรถอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันสองร้อยหกสิบเอ็ด บาทค่ะ
โอ้โหสามหมื่นแปดพัน อันนี้ค่างวดที่เท่าไหร่ครับคันนี้
จะอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยสามสิบสองบาทเท่านั้น
โอ้โห ก็สบายๆไม่ถึงหมื่นนะครับ เก้าพัน ปลายๆนะครับนี่นะครับ
ใช่แล้วแล้วก็ได้แต่งจัดเต็มนะคะ ที่สุดของเราเลยเช่นเดิมนะคะ
อ่า โหหล่อสุดๆนะครับคันนี้มาดูกันว่าแต่งอะไรกันให้บ้างนะครับ
ค่ะ เริ่มแรกด้วยชุดไฟนะคะ ตัวไฟหน้าเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนเป็นไฟซีนอนนะคะ เป็นแสงขาว
อ่า
รวมถึงตัวไฟหรี่ไฟสูงอะไรเงี้ยเนาะ เราก็จะจัดการให้เป็นแสงสีขาวให้นะคะ
อ่าเพราะถ้าเป็นเดิมๆมันจะเป็นไฟสีส้มฮาโลเจนนะครับอันนี้เราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับลูกค้า
ใช่ ค่ะ
request มาจัดให้นะครับ
ใช่ ซีนอนแบบนี้ก็แบบโหมองเห็นชัดเจนแน่นอนนะคะ
อ่า
ขับขี่ปลอดภัย แล้วก็จริงๆเนี่ยมันจะต้องมีชุดโครมของตัวไฟตัดหมอก
อ่า
แล้วก็จะมี
อ่า
daylight กับตัวไฟเลี้ยววิ่งเนาะทีนี้ว่าของเนี่ยก็ยังติด back order อยู่
อ่า ของมันติด back order
อันนี้เดี๋ยวเราก็จะตามไป
อืม
service ติดให้ลูกค้าถึงบ้านเลยค่ะ
ติดตั้งให้ทีหลังเนาะ โอ้โหแต่มัน
ได้ครบถ้วนแน่นอนนะคะ
แต่ถ้ามานี่คือมันจะมีเป็นเหมือนมันไฟวิ่งด้วยนะโหอย่างเท่อะ
ใช่ที่เราเคยทำมาแล้วเนาะ ก็จะเป็นไฟวิ่งด้วย เป็น daylight แบบหืม
อ่าเรามี
สวยมากๆใช่ค่ะ
insert อยู่แล้ว <laughs> ครับ โอเค
นอกจากนี้เนาะเราก็จะมีตัวเซ็ต S Sporty นะคะ
อ่าวันนี้มาเป็นชุดไหนครับเนี่ย
เซตใหญ่เซตเต็มพิเศษตรงที่เป็นลูกผสมนะคะด้านหน้าเนี่ยลูกค้าเลือกเป็น
อ๋อ
วี สอง ก็คือเป็นเซตใหม่นะ
โอ้โห อ่า
ด้านหน้ามันก็จะมีความแบบอ่าแตกต่างกันนะคะใน detail
อ่าหน้ามันจะแบบเออใช่สีสีอะไรเงี้ยต่างกันนิดนิดหน่อยห่น่อยๆนะครับ
ใช ก็ดูสวยงามนะคะ มีตัวทั้งลูกเล่น Kevlar เพิ่มเติมอะไรเงี้ยค่ะ แต่ด้านท้ายลูกค้ายังชอบ
อ่า
วี หนึ่ง อยู่ ก็เลยเป็นลูกผสมเนาะ
อ่า
ด้านท้ายก็จะเป็น วี หนึ่ง นะคะ
อ่านะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าเคส by เคสนะครับขึ้นอยู่กับ
ใช่ ต้องสอบถามเข้ามาเพราะว่าบางที
สต็อกโรงงานอีกทีหนึ่ง
อ่า บางทีเราก็ต้อง เอ่อ พยายามหาให้นะ
<laughs>
แล้วก็ของแถมเต็มเซตใหญ่เหมือนเดิมก็คือทั้งมีตัวครอบกระจังหน้านะคะ
กระจังโอ้โหครอบตัว
อันนี้ตัวใหม่มันจะเป็นชิ้นเล็กๆหน่อยเนาะสวยงาม
อ่าแล้วก็ตัว C เนาะครอบตัว C โครเมียมหน้านี่นะครับนี่
ใช่ ตัวสเกิร์ตทั้งด้านหน้าด้านข้างนะคะ ด้านท้าย
อ่า
ครอบกระจกข้างครอบเสาอากาศเหมือนเดิมเนาะ
โอ้โห
แล้วก็มีตัวครอบเสากลาง
มี อ่า
Kevlar นะคะ
สี่บานเลยนะครับมีสี่ชิ้นนะติดทั้งสี่ประตูเลยนะครับรวมถึง
ใช่
นี่แก๊ปหลังคาหรือสปอยเลอร์หลังนะครับติดให้ครบแล้วก็ยังไม่จบด้วย
อ่า แล้วก็ roll bar เตี้ยเราก็ให้เต็มเนาะลูกค้าชอบถามกันมากเลยว่าให้ตัวนี้ไหมของเราเนี่ยเซ็ตเต็มคือให้ครบทุกอย่างจริงๆนะคะ
โห มาครบหมด
รวมถึงตัวกันชนท้ายก็มีอีกสามชิ้นนะคะ สวยงามแน่นอนเนาะ
คือ full set นะครับว่าง่ายๆนะครับนี่
ใช่แต่คันนี้คือลูกค้าขอ plain ๆนะ ไม่รับสติกเกอร์ของ S Sporty เลยนะคะ
อ่านะครับ
ก็จะดูแบบขาวๆนะคะน่ารักน่ารัก
อ่าถ้าใครชอบก็สั่งได้ใครไม่เอาก็บอกได้นะครับอันนี้เลือกได้นะครับ
ใช่ นอกจากนี้เนี่ยเราก็ยังมีการ wrap นะคะ ฝากระโปรงด้านหน้าและด้านท้ายเป็น Kevlar ด้วยนะคะ
โอ้โหนะครับ
สวยงามลงตัวจดทะเบียนเป็นสองสีให้เรียบร้อยเลยนะคะ
อ่า ให้เรียบร้อยครบถ้วนนะครับเนาะ
ใช่ ก็ยังมีฟิล์มรอบคันกระบะ liner ก็ของแท้นะคะ
อ่า
มีกันสาดข้าง มีกันลายมือเปิดนะคะ
แล้วอืม
โหดำเงาสวยงามมากนะคะ
นะเข้าเข้ารูปกับชุดแต่งเลยนะครับตัวนี้เนาะนี่แต่พระเอกสุดๆน่าจะอยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับโอ้โห
ใช่ ค่ะ ตัวล้อแอบแน่นๆ จุกๆ ล้อคอสมิกด้วยนะคะ
อือหือ
ของแบบโหหล่อมาก
อ่าขอบทองด้วยนะครับตัวนี้นี่โหขอบทองตัดดำเท่สุดๆเลยนะครับ
ๆค่ะ ใช่ในราคานี้เราให้ขนาดนี้คุณภาพของแท้เรียบร้อยเลยนะคะ
อ่าแล้วตัวนี้ยางลูกค้าก็เลือกเป็นตัวยางใหญ่ด้วยนะครับ
ยางใหญ่ ใช่ ก็คือทำให้สมรรถนะการขับขี่เนี่ยนุ่มนวลไม่กระด้างจนเกินไปนะคะ
อ่าก็คือไซส์ยางตัวนี้อยู่ที่ สองห้าห้าห้าศูนย์ นะครับ อาร์ สิบแปด นะครับเนาะก็ไม่ต้องโหลดเนาะไม่ต้องโหลดหลังด้วยอันนี้จะขับก็นิ่ม
ค่ะ เพราะว่ามันจะแบบ อ่านิ่มสวยแบบใช้งานในครอบครัวก็แฟนไม่บ่นเอาง่าย
นิ่มนวล อ่าแต่ถ้าใครยังอยากแบบเขาอยากให้มันซิ่งๆนิดหน่อยก็
ๆ ติดรอหน่อยอ่ะ จะเป็นยางบางก็ได้
จัด
เราก็มีบริการพร้อมโหลดหลังฟรีให้
อ่า ใช่อันนั้นก็จะเป็นไซส์ขนาด สองสี่ห้า
ใช่ค่ะ สอง
เนาะสี่แล้วข้างหลังจะเป็นขนาดสองเจ็ดห้านะครับโอ้โห
สองเจ็ดห้าโหลดหลังฟรีสองนิ้วนะคะ
อ่านะครับจัดให้เต็มเซ็ตสวยๆนะครับแต่อันนี้แค่ข้างนอก
ใช่ อันนี้แค่ข้างนอกเนาะ แต่ข้างข้างในอ่ะ อย่างฝากระโปรงเนี่ยก็มีการใส่ตัวแผงกันความร้อนที่ฝากระโปรงด้วยนะคะ
โอ้
ในราคานี้คือลงให้ครบแล้ว
อ่า
ตัวนี้มันก็ช่วยให้อ่าป้องกันความร้อนที่จะโดนฝากระโปรงเนาะ
โอ้โห
ทำให้ฝากระโปรงแบบอ่าซีดจางช้าลง
ใช่
หรือว่าตัวแรปเนี่ยก็จะสีจะได้ยังแบบสดใหม่อยู่ได้นานขึ้นนะคะ
อ่าเพราะ อ่า เพราะจริงๆถ้าเป็นกระบะตัวเตี้ยของมิตซูทุกรุ่นต้องบอกว่าจริงๆเดิมๆไม่มีมานะครับอัน่นี้ต้องแจ้งก่อนนะ
ไม่มีเลย ใช ใช่ อันนี้ลูกค้าอยากได้ก็ในเซ็ตเราก็จัดให้ได้นะคะ
นะครับ อ่า อยู่ในงบนั้นเลยนะครับผม
ใช่ ภายนอกเรียบร้อยเนาะ ภายในเนี่ยเราก็เพิ่มความสะดวกสบายในความบันเทิงนะคะเปลี่ยนจากตัวเครื่องเสียงเดิมของเขาเนี่ยเป็นแค่สองดินเนาะ
อื้อหือ
ไม่มีจอเนาะ
อ่า
เราก็เปลี่ยนให้เป็นจอ Android ให้เลยค่ะ
โอ้โหนะครับใส่จอ Android นะครับตอนนี้เชื่อม Hotspot มือถือนี่เล่นเหมือนแบบแท็บเล็ตได้เลยนะครับ
ใช่ สะดวกสบายบันเทิงครบครัน
อ่า
คนนั่งด้วยก็แบบเพลิดเพลินในการเดินทางนะคะ
อ่า ใช่เลยนะครับ
รวมถึงยังมีกล้องหลังด้วยนะคะ เราเชื่อมต่อให้ที่จอเรียบร้อยนะคะเข้าเกียร์ถอยหลังก็ติดที่จอภาพ
โอ้โห ปุ๊บขึ้นจอชัดเจนเห็นชัดถอยหลังนี่ไม่ต้องห่วงนะครับดูดีๆเลยนะครับ
ค่ะ รวมถึงเรามีกล้องหน้าให้ด้วยนะคะ
สบาย
ตัวกล้องหน้าเนี่ยก็มี memory อะไรให้พร้อม
อ่า
แล้วก็ยังแสดงผลที่หน้าจอให้เชื่อมต่อให้เหมือนกันเลยค่ะ
อ่า ใช่เราสามารถเปิดนะครับดูภาพนะครับตอนเขาอาคาขับขี่เนี่ยผ่านจอตัวนี้ได้เลยด้วยนะครับ
ใช่ โอ้โห
โอ้โห
สะดวกสบาย แต่งเต็มขนาดนี้เนาะ ใช้เงินรับรถเพียง สามห แปดพันสองร้อยหกสิบเอ็ด บาท
โอ้โห
ผ่อน เก้าพันเก้าร้อยสามสิบสอง มีที่นี่ที่เดียวแล้วค่ะ
บอกเลย คุ้มสุดๆเลยนะครับคันนี้นะครับแล้วลูกค้า
ค่ะเดี๋ยวลูกค้าก็เตรียมที่จะมารับที่โชว์รูมนะคะแล้วก็มีน้องหมีรอเตรียมเซอร์ไพรส์ลูกค้าแล้วนะคะ
อ่า โอเคเลยนะครับก็รถพร้อมเรียบร้อยนะครับน้องหมีก็พร้อมรอลูกค้าแล้วงั้นเดี๋ยวเราไปหาลูกค้ากันเลยนะครับ
ไปกันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็อยู่กับคุณลูกค้ากันแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ คุณทศพรค่ะ
เออ
อันนี้มาจากจังหวัดอะไรคะ
ปทุมครับ
อ๋อ ปทุมธานีนะคะ ก็ไม่ไกลไม่ไกลเนาะ
ครับ
เป็นไงบ้างคะตัววันนี้รถแต่งสวยๆถูกใจไหมคะ
ถูกใจครับสวยมากเลย
เออชอบเลยเนาะ เราเลือกเองหมดเลยเนาะ ทั้งการดีไซน์การแต่งแล้วก็ตัวล้อตัวอะไรค่ะ
ครับผม
แล้วพบเจอโจจากช่องทางไหนคะ
YouTube ครับผม
อ๋อ YouTube นะคะ ลูกค้าจาก YouTube แล้วอาได้คุยกับเซลล์ท่านอื่นไปด้วยไหมคะ
มีครับคุย
อืมแล้วทำไมถึงตัดสินใจเลือกซื้อกับพี่โจคะ
คุยง่ายครับแล้วก็
อ๋อ
คุยรายละเอียดได้เยอะดี
อืมรายละเอียดได้เยอะแล้วก็ของแถมเราให้ครบเนาะค่ะก็คือคุ้มค่าเลยนะคะ
ครับครับ
แล้วไฟแนนซ์ไปดำเนินการยากไหมคะ
ไม่ยากครับประมาณสามสี่วัน
อืม สามสี่วันก็ทราบผลเลย อันนี้ก็คือไฟแนนซ์ไปบริการให้ถึงที่เช่นเดียวกันอืมก็สบายสะดวกสบายเลยนะคะ
ใช่ครับ ครับผม
ถ้าถูกใจแล้วอย่างนี้ถ้ามีคนสนใจรถมิตซูค่ะแนะนำซื้อกับใครดีคะ
ติดต่อเซลโจเลยครับ
อ๋อขอบพระคุณนะคะสำหรับวันนี้ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะร่ำรวยร่ำรวยขับขี่ปลอดภัยนะคะ
ครับ ครับ คร
ขอับคุณค่ะ
บ
ถ้าสนใจโปรดีๆนะคะ ก็ติดต่อได้ที่โจค่ะมิตซู IMP นะคะ แล้วก็อีกช่องหนึ่งก็กอล์ฟมิตซูซูเปอร์โปรนะคะ วันนี้โจกับลูกค้าลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ